คลิปนี้ก็ใช้ไมค์ Saramonic นะครับ พลังงานไนโตรเจนนะครับ ไฮโดรเจนนะครับ เขาบอกว่าเป็นพลังงานที่ สะอาดยั่งยืนนะครับ กระบวนการคร่าวๆแสงอาทิตย์เข้ามานะครับ ก็มา ถังเก็บน้ำนะครับ ก็ได้O2 ออกมานะครับ จากนั้นก็จะได้ ไฮโดรไลซิสออกมาครับ เป็นกระบวนการแยก H2O นะครับ แยกออกมาแล้วก็เอาไฮโดรเจน มาเก็บไว้ แล้วก็เอานำมาเติม รถยนต์ แล้วก็เอามาทำพลังงานหลายๆอย่างนะครับ แล้วรถยนต์ก็ เผาไหม้แล้วก็กลายเป็น H2O ออกมานะครับ ประมาณนี้ ครับ ถัดมา ทีนี้ พลังงานมันดีก็จริงนะครับ พลังงาน ไฮโดรเจนนะครับ แต่มาดู การสร้างนะครับ การก่อสร้าง มันต้องใช้พื้นที่ในการ ก่อสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือกระบวนการ ต่างๆ ที่เขาเสนอคอนเซปต์เสนอไอเดียมานะครับ นี่นะครับเป็นกระบวนการ แหล่งพลังงานไฮโดรเจนนะครับ มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 แหล่งนะครับ ที่มาจาก Hydrogen Production and Storage IEA 2006 นะครับ ก็ เริ่มจากป่าไม้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น แสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็แก๊สต่างๆ แก๊สชีวภาพนะครับ ก็พวกน้ำมัน จากฟอสซิล จาก การ หมักหมม ซากพืชซากสัตว์นะ จากถ่านหิน จากแอลกอฮอล์นะครับ ก็จาก power water electrolysis ต่างๆนะครับ นี่นะครับ แหล่งพลังงานไฮโดรเจนที่จะได้มา อันนี้ก็คือภาพหนึ่งในการ สร้างสถานี เติมไฮโดรเจนนะให้กับ ยานยนต์ นะครับ ก็โครงสร้างก็ขนาดใหญ่นะครับ ก็โครงสร้างค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็ ใช้พื้นที่ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ นำมาดูผลเสียของพลังงานไฮโดรเจนนะครับ ข้อดีและข้อเสียนะครับมาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อดีและข้อเสียของพลังงานไฮโดรเจนนะครับ มีดังนี้ ข้อดีนะครับ ปรับการผลิตก๊าซได้ตามรอบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เผาไหม้ดีขึ้นช่วยลดควันดำ มีระบบระบายความร้อนที่ควบคุมทางอิเล็กทรอนิกส์ วัสดุหาง่ายใช้น้ำเปล่า 100% สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 40-50% ไม่มีอันตรายใดๆไม่เหมือนถังแก๊ส NGV และก็ LPG นะ มาดูข้อเสียและข้อจำกัดนะครับ มีราคาแพงกว่าเชื้อเพลิง ไฮโดรคาร์บอนนะครับ ความปลอดภัยในการ ใช้กับ ยานยนต์ ที่เคลื่อนที่ เอ๊ะ ยังไงข้อนี้ ประสิทธิภาพเชิงความร้อนต่ำ มีปัญหาเรื่องการจุดระเบิดย้อนกลับ นะครับ คร่าวๆ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะ ถือว่าเป็นข้อมูล เปิดหัวแล้วกันนะ สำหรับพลังงานไฮโดรเจน จะเห็นข่าวที่เขาโฆษณากันว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ วันนี้ผมก็เลยนำมา เปิดหัวให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวข้อมูลอื่นๆ เดี๋ยวจะนำมาเล่าที่ช่องนี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ จนกว่าจะจบ ซีรีส์เรื่องนี้ เดี๋ยวรอบถัดไปผมจะไปค้นพวก บทความต่างๆ พวกงานวิจัยต่างๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากกระทรวงพลังงานนะครับ สำหรับผมแล้วคิดว่าข้อด้อยก็คือเรื่องพื้นที่ในการก่อสร้างนะครับ ที่เป็นระบบ คัดแยกไฮโดรเจน ออกมาจากน้ำนะครับ แล้วก็นำมากักเก็บ เป็นแก๊ส ไฮโดรเจนนะครับ จากนั้นก็ค่อยเติมเข้าไปที่ยานยนต์นะครับ มาดูกันนะครับว่า จากอันนี้ ภาพนี้ก็ได้ H2 นี่นะครับ ภาพนี้ ทีนี้ตารางธาตุไฮโดรเจน มันอยู่ที่ตรงไหนของตารางธาตุนะครับ ธาตุไฮโดรเจนตรงไหนของตารางธาตุ ตารางธาตุ นี่สมัยผมเรียน ตอนม.ปลายเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ เมื่อก่อนนี้อาจารย์คุณครูก็ ให้ท่องเก็บคะแนนนะครับ จนผมก็งงแล้วงงอีกครับ คิดในใจว่าจะท่องไปทำไมนะ ท่องเก็บคะแนน ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้ท่องนะครับ ก็ไม่เคยจำด้วยว่ามันอยู่ตารางไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายเราก็ใช้ Google Search อยู่ดีนะครับ เอาภาพไหนดี ภาพนี้แล้วกันนะครับ ก็มาดูกันว่าไฮโดรเจนมันอยู่ที่ ตารางธาตุตรงนี้นะครับ ตรงไหนหาก่อน H ไฮโดรเจน หลายคนอาจจะหาเจอนะครับ สำหรับคนที่ท่องเก่งๆก็อาจจะ หาเจอเลยนะครับ หาไม่เจอ ผมหาไม่เจอ เอาตารางธาตุไหนดี วิกิ จะช่วยได้ไหมดูก่อน นี่นะครับ หมู่1นะครับ H ไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ในตารางเมื่อกี้ทำไมผมเปิดไม่เจอ นี่นะครับ H อยู่หมู่1มี1พันธะนะครับ ก็มาจับกัน2ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่ามาก็กลายไปเจาะลึกด้านเคมีครับ เดาไว้ก่อนนะครับ ไม่แน่ ผมอาจจะต้องมาสู่วิชาเคมีอีกรอบหนึ่งในรอบ 10 ปี 15 ปีนะครับ ก็ไม่คิดว่า อายุจะ 40 แล้วยังจะต้องมาดูตารางธาตุนะครับ การนี้ก็มาดูตามความสนใจนะครับ ตามความสนใจ ความสนใจของเรามันจะพาเราไปค้นหาสิ่งต่างๆด้วยตนเองนะครับ ตารางธาตุอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ จากเว็บไซต์ static.trueplookpanya.com นะครับ ทำมาได้ดีมากนะตารางจะเห็นว่า ธาตุแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ใน อะไรบ้างเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ อย่างธาตุที่เป็นกัมมันตรังสีก็จะมีรูป สัญลักษณ์กัมมันตรังสีมาให้เราได้เห็นนะครับ ส่วน ซิลิคอน GA แกลเลียมตัวนี้ ก็ เป็นพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ก็นำไปใช้ ทำพวก สารแข็งตัวนำพวกชิปต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะเป็นสารที่อยู่ ในแถบนี้นะครับค่อมๆกันระหว่าง หมู่ 5 หมู่ 6 ตรงนี้นะครับสีส้มสีม่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเจาะไปเรื่อยๆนะครับว่างๆเดี๋ยวมา อันนี้ถือว่าดีมากนะครับผมขอเซฟไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้ จะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องต้นทุนด้วยนะครับแน่นอนว่าเมื่อกี้ที่เราเจอ ก็คืออะไรนะครับ แพงกว่า ค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน สูงกว่า อะไรนะเมื่อกี้1ข้อ นี่นะครับแพงกว่า เชื้อเพลิงไฮโดรคาร์บอนนะครับ คือเราต้องจ่ายแพงขึ้นใช่ไหมครับ และที่จ่ายแพงขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระบวนการ ตรงนี้กับ การเช่าที่ในการ สร้าง ที่กักเก็บ สร้างโรงคัดแยกอะไรพวกนี้ มัน ใช้สถานที่ค่อนข้าง ใหญ่นะครับ สถานที่ ขนาดนะครับ ในภาพก็ยังไม่เห็น สักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเตรียมข้อมูลไว้แบบดีๆมากกว่านี้นะครับวันนี้ก็ มาชวนคุยเฉยๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็สถานีไฮโดรเจนนะครับ ของ Shell นะครับ ที่ประเทศไหนไม่แน่ใจ ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ โอ้ อันนี้คืออะไร Shell ปิดปั๊มพลังงานไฮโดรเจนทั้งหมดถาวรที่ แคลิฟอร์เนียอ้าว มาอ่านกันต่อ ปั๊มไฮโดรเจนของ Shell ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรทั้งหมดสำหรับ รถยนต์พลังงานไฮโดรเจน ที่ไม่ใช่รถบรรทุก ที่รัฐแคลิฟอร์เนียอเมริกา มาดูเหตุผลกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ปิดปั๊มไป7แห่งอย่างถาวรนะครับ เขาบอกว่าทาง Shell ได้อ้างว่าระบบการขาย พลังงานไฮโดรเจนค่อนข้างซับ ซ้อน มีปัจจัยภายนอกที่มากมาย ก็สองอย่างที่เขาได้อ้างว่านี้ก็จะพึ่งไปเชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ว่า ตามหลักการแล้วมันเกิดจากอะไร นะครับผมจะเล่าแบบสไตล์ วิศวกรเลยนะครับ ที่หาข้อมูล สไตล์ engineering เนี่ยนะครับ จะหาข้อมูลแบบลึกๆมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ก็จากที่อ่านข่าวนี้มาก็ ไม่ได้ลงลึกถึงด้าน engineering นะครับว่าเพราะอะไร สรุปก็แค่ ข่าวนี้ก็แค่อ้างว่าระบบการขาย ค่อนข้างซับซ้อนและมีปัจจัยภายนอกที่มากมาย ก็เดี๋ยวผมไปเจาะลึกให้นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร โอเค เดี๋ยวมาตามกันต่อในคลิปหน้าๆนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ